ถ้าฉันเป็นคนเอาไปนะเขาก็ไม่รู้หรอกว่าเป็นฉันอะ
นี่คุณคิดจะขโมยของของผมเหรอ
เปล่านะคะ
ผ้าปูที่นอนไม่ได้เปลี่ยนแล้วผมจะนอนยังไง
ลูกค้าไม่ได้มีแค่คุณคนเดียวซะหน่อย
นี่คุณ
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า จะเช็คเอาท์ใช่ไหมคะ
ก็ใช่น่ะสิ มัวทำอะไรอยู่ทำไมถึงเพิ่งมา นี่ผมรอคุณมาเช็คเอาท์ตั้งนานแล้วนะ
เดี๋ยวกันค่ะคุณลูกค้า รอเช็คห้องก่อนนะคะ
อะไรอีกอะเช็คห้องในห้องนี้มีอะไรให้น่าขโมยนักหนาเหรอ
เปล่านะคะ ฉันก็แค่ทำตามกฎอะค่ะ กรุณารอสักครู่นะคะ
คุณรู้อะไรไหม ว่าเวลาของผมมันเป็นเงินเป็นทอง แค่ผมรอคุณมาเช็คเอาท์ผมก็เสียเวลามากแล้วนะแล้วนี่กฎบ้าบออะไรนี่อีกไร้สาระ
คุณคะ เดี๋ยวกันค่ะ คุณคะ
อะไรของคุณอีกอะ หรือว่าของในห้องหาย
เปล่าค่ะ อันนี้ของคุณหรือเปล่าคะ
ใช่ซองนี้ของผม
ข้างในมีอะไรเหรอคะ
นี่คุณคิดจะขโมยของของผมเหรอ
เปล่านะคะ ฉันก็แค่ทำตามกฎของโรงแรมอะค่ะ
คำว่ากฎสองคำว่ากฎ มาอะไรนักหนา ในนั้นมีเงินอยู่200,000 บาทหน้าซองมีชื่อผมอยู่พอใจหรือยัง
นี่ของคุณค่ะ ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่ทำให้คุณต้องเสียเวลา
เดี๋ยว คุณเป็นคนเจอซองนี่ผมจะแน่ใจได้ยังไงว่าเงินในซองไม่ได้หายไป รอผมนับให้ครบก่อน แล้วคุณค่อยไป ครบ
ฉันขอตัวก่อนนะคะ
ฮะ200,000โอ้ย ถ้าเป็นฉันนะหมดแล้วแน่ๆเสร็จฉันหมดแกนี่มันจริงๆเลย ก็รู้อยู่ว่าในห้องอ่ะมันไม่มีกล้องวงจรปิด ถ้าฉันเป็นคนเอาไปนะเขาก็ไม่รู้หรอกว่าเป็นฉันอ่ะ น่าเสียดายออก
แก แล้วถ้าเกิดว่าเงินก้อนนั้นเป็นเงินก้อนสุดท้ายในชีวิตของเขาล่ะ
โอ้ยแกเงินก้อนสุดท้ายอะไรกันเขามีเงินมานอนโรงแรมเราหรูๆขนาดเนี้ยคืนละตั้งเกือบหมื่นแบบเนี้ยเขาเรียกว่าคนรวยจ้ะ
โอเค โอเค ฉันไม่เถียงแกแล้ว รีบทำงานเถอะ จะได้พักไวๆ
มีห้องใหญ่ว่างไหมครับ
มีจะเอากี่ห้องอะ
หนึ่งห้องครับ
ห้อง402ขึ้นลิฟต์ไปเสร็จตรงไปเลี้ยวซ้าย
ฉันนอนก่อนนะแกไม่ไหวละ
พนักงานพนักงานจากฟรอนต์ทราบแล้วตอบด้วย
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่แกทำอะไรเนี่ย นี่ก็ดึกขนาดนี้แล้วแล้วเราก็เลิกงานแล้วด้วย ทำไมเขาต้องรบกวนเวลาส่วนตัวของเราด้วยเนี่ย
แก ไม่เป็นไรหรอก เขาอาจจะมีเรื่องด่วนก็ได้นะ ทราบแล้วค่ะ มีอะไรหรือเปล่าคะ
ลูกค้าห้อง402จะเปลี่ยนผ้าปูที่นอนใหม่
เห็นไหมฉันบอกแล้วว่าโยนงานให้พวกเราชัดๆ
ไม่เป็นไรหรอก แกนอนเถอะเดี๋ยวฉันไปเอง
แกไปเลยนะฉันจะนอนละ
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า
ดีอะไร ผ้าปูที่นอนไม่ได้เปลี่ยนแล้วผมจะนอนยังไง
เออ แต่ว่า เมื่อตอนบ่ายฉันเพิ่งเปลี่ยนไปเองนะคะ
คุณหมายความว่าไง คิดว่าผมหาเรื่องคุณเหรอ
เปล่านะคะ ไม่ใช่แบบนั้นค่ะ งั้นเดี๋ยวฉันเปลี่ยนให้ใหม่ตอนนี้เลยค่ะ
เอาทิชชู่ไปให้ห้อง402หน่อย เอาทิชชู่ไปให้ห้อง402หน่อย เอาทิชชู่ไปให้ห้อง402หน่อย
ได้ค่ะได้ค่ะ
โอ้
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า
นี่คุณอีกแล้วเหรอ ที่นี่มันไม่มีพนักงานคนอื่นหรือไง
คนอื่นเขา เลิกงานกันหมดแล้วค่ะ
แล้วที่นี่มีพนักงานกี่คนเนี่ย
3 คนค่ะ
3 คนเนี่ยนะ โรงแรมตั้งใหญ่โต มีพนักงาน3 คนเนี่ยนะ นี่ไม่คิดจะจ้างคนอื่นเพิ่มแล้วหรือไง
เชิญคุณลูกค้าพักผ่อนตามสบายเลยนะคะ ถ้ามีอะไรเรียกฉันได้ตลอดเลยนะคะ
นี่คุณเป็นพนักงานใหม่ใช่ไหม
ใช่ครับ
เรื่องแค่เนี้ยก็ยังต้องให้ผมบอกอีก ทำให้มันดีกว่านี้หน่อยได้ไหม
ได้ครับ
เช็คเอาท์ครับ ขอโทษนะครับ คุณเป็นผู้จัดการโรงแรมนี้เหรอครับ
ถ้าใช่แล้วทำไมอะครับ
งั้นผมขอแนะนำอะไรเกี่ยวกับโรงแรมของคุณหน่อยนะครับ
เนี่ย เอากระดาษให้ลูกค้าเขียนหน่อยดิ
ครับ
นี่คุณ มีมารยาทกับลูกค้าหน่อยสิครับ ถ้าคุณบริการแบบนี้ อย่าหวังว่าผมจะกลับมาใช้โรงแรมนี้อีก
นี่ผมก็มีมารยาทกับคุณมากแล้วนะครับ ผมเป็นแค่ผู้จัดการของที่นี่ ไม่ใช่เจ้าของโรงแรม ต่อไปคุณจะมาหรือไม่มา มันก็เรื่องของคุณดิ ไม่ใช่เรื่องของผม และอีกอย่างนะ ลูกค้าไม่ได้มีแค่คุณคนเดียวซะหน่อย
นี่คุณ ได้ คุณครับ คุณพนักงานผู้หญิงตรงนั้นนะครับรบกวนมาตรงนี้หน่อยครับ ต่อไปนี้คุณคือผู้จัดการโรงแรมนี้นะครับ
ว่าไงนะ ให้ยายพนักงานใหม่นี่เป็นผู้จัดการงั้นเหรอ ถ้ายายนี่เป็นผู้จัดการ ผมคงเป็นเจ้าของโรงแรมนี้ไปแล้วล่ะ <laughs> เอ๊ะ เดี๋ยวนะ แล้ว นี่คุณเป็นใครไม่ทราบ มีสิทธิ์อะไรมาตัดสินเรื่องนี้
แล้วคิดว่าผมเป็นใครล่ะครับ
โห โคตรเท่เลยอ่ะ
ท่านประธาน มาทำอะไรที่นี่อะครับ
ทำไมล่ะครับ คิดว่าผมอยู่ไกล และไม่รู้เรื่องอะไรเลย เลยจะไม่เข้ามาตรวจสอบอะไรเลยเหรอครับ
เปล่านะครับ ไม่ใช่แบบนั้นครับ ผมก็แค่ จะให้พนักงานเตรียมห้องดีๆไว้ให้นะครับ
เออ ท่านประธานคะ ฉันเพิ่งมาทำงานที่นี่ได้ไม่นานนะคะ คงไม่เหมาะสมกับตำแหน่งผู้จัดการที่นี่หรอกค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ ยายนี่ไม่รู้เรื่องงานระดับสูงแบบนั้นหรอกครับ เป็นแค่พนักงานแบบเนี้ย ก็ดีเท่าไหร่ละ
คุณน่ะเหมาะสมที่สุดแล้ว เชื่อผมนะครับ ว่าผมมองคนไม่ผิด
ถ้ายายนี่เป็นผู้จัดการ แล้วผมล่ะคุณอาร์ต
ง่ายๆเลยนะ คุณก็โดนไล่ออกไง ประตูอยู่ทางนั้น เชิญ ทำไม อยากโดนไล่ออกอีกคนหรือไง
ไม่ครับไม่ ผมจะตั้งใจทำงานไม่ให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีกอย่าไล่ผมออกเลยนะครับ
เอ้า ยังยืนอยู่อีก ออกไป ไป
โถ่เว้ย